ต้มยำไก่ใส่เห็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักลงไป ผักกับหมากพริก พริกสดโขลกนะคะ เด้อ ที่ใด ที่ใด นี่จ้า พร้อมกินจ้า นี่ใส่เครื่องในด้วยนะคะ ตับ ต้มยำไก่ใส่เห็ด ออริ แต่แซ่บปะจ้า พร้อมรับประทาน แซ่บๆ ยั่วๆ โอเค ไปกินเลย